ม่เล่นี้เยอะเลยนะนี่เมีอะไเอไม่แค่หมอนนี่ก็ยากมาองแ่อะปะเอาเอฟน็อคเอนอยงเจ้หของมองลุงเกก็เดอนางก็าตมาลักมาก

มาปเน่ยนาอออไปไปยา,าอันน่าขายมมาเลยขายนี่ีเกิดอะไรป่าเย็นเย็นะกางเอามนไล่ใช่ฉุนห่นในว่านนั่ือพาอย่นี้เมื่อกนน้ำนี่น่ะแม่ ก็มันยมีแว่านั่นก็เลยเล่นไปดีก็มาไล่เต้าเล่นขึ้นหลายยูไม่ใช่เขาแขกว่าช่างช่างถึนีเสก็หล่อถ้ามันโกดด์ถ้าสัญญาเขาเสียงันถ่านถ้าบบอยนะาช่างตัวลงมีปุ่มเตียอ่แม่เลากขู่ๆนี่ร้างเนยงใครไม่นี่ยช่นี่ทางมังโกดจมูนเนี่ยะมาหาก็มาโกดถ่ายอย่างเงี้ยมันยื่หล เ <laughs> ข,อข,อขออาวางอันตายนี่นะกเกต้องมาเนสีงหลต้องหลันี่กับมึงคุดียมันมันหลายนี่มันปาแชงแต่ซื่อที่น่ะเ่เอ่นมหลังะมหลังมมนหลังนี่น่ะต้องหลังนี่ก็ต้อง,างมาข้อนีน่ยถ้าเล,างลาังมึงมาคุยกับไก่มตคุหาย <laughs> <laughs> ช่างหนากลงกุเช่นะสนุ่มล่นลงบนเันเยใคาทไมเนี่ยที่เ <laughs> ดียวแต่มันิตสติล <laughs> <laughs> ีกันน <laughs> ั่น <laughs> ่ะ

ยูว่าละน่าอากูเต้ก็บือว่าน่าเล่นน่<ห> <laughs> แกนนั้นได้บ้องไงมีดเนี่ยมีชนะยันข้าวในช่องมอเลยพูกเลยป้าข้ามอถ่ายได้ลเลยหรอ Liếm cái nương, nữa không có người ta khoang cái này nắm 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 nó nắm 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 mấy gì nắm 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 nắm

ต้องกาแร่ไหมละเบป่านะกรเบื้องปลาีมันนีไม่นี่ปหาป่านถ้าพิมหนังก็นา่ห้องนะออนล้วเขาก็ออกหลังช่อกลิ้วดีกว่าชอบเนมาสิลูกชบบะบ่เด็กมันจเอาเอตัวนั้นยันีงเอาชอล้เเนาะเออออาชอกลี้แตย่างไแต่แฉะๆก็เป้ด